Open House เปิดบ้านลานนักคิดโรงเรียนบ้านหนองพลวงใหญ่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หก หก นะครับ งานนี้ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนมาจัดนิทรรศการร่วมนะครับโอ้โห บนเวทีมีการแสดงมีการรำสายโชว์นะครับข้างล่างก็มีนิทรรศการโหงานเป็นฐานทุกกลุ่มสาระโอ้โหและที่ข้างล่างก็มีตลาดทักษะทางอาชีพขนมหวานผลไม้อาหารการกินเต็มเต็มไปหมดเลยนะครับโอ้โหบนเวทีร้องเพลงอย่างสนุกกล่อมเกลา นี่เลยผลงานนักเรียนจากเทศบาลอังเกิลมาร่วมด้วยนะนะครับที่ไซจูน้องๆเก่งมากเลยนะครับนี่ไง ดนตรีก็เพราะนะครับได้รับความก็จากเครือข่ายทางการศึกษาโรงเรียนบ้านใจมงคลไง งานในทั้งวันอบอุ่นมากเลยเด็กจะทั้งรับความรู้และความสนุกสนานของเขาก็อิ่มท้องกันไปเลยนะครับ เปิดม่านลานนักคิดนะครับกิจกรรมดีๆเพื่อสร้างเพื่อเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ ชมกันได้ทุกปี
Thinker School.
ดูย้อนหลังได้เลยใน YouTube